สวัสดีครับยินดีรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมฟุตบอลคาราบาวครับนะครับรอบรองชนะเลิศเกมที่ 2 เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลนะครับวันนี้เปิดแอนฟิลด์ชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ 4-0 นะครับสกอร์รวมจากเกมแรกที่ตามหลัง 1-0 เนี่ยมาเอาคืนได้รัวๆในเกมวันนี้เลยนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเข้าชิงคาราบาวครับเป็น ครั้งที่ 3 ในรอบ 4 ปีหลังแล้วนะครับก็ยังคงยอดเยี่ยมอยู่นะครับสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงหลังๆมานี้นะครับโดยเข้าไปชิงกับนิวคาสเซิลที่ผ่านอาร์เซนอลไปได้ในเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะครับรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มที่ 11 ตัวจริงกันก่อนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูคิวินเคเลเฮอร์หลัง 4 คนเฟอร์คิวฟันไดจับคู่อิบราฮิมาโกนาเต้แบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กขวาคอนเนอร์แบรดลีย์กองกลาง 3 คนกอร์ติสโจนจับคู่แรนกราเฟนแบกกองตะลุกโดมินิกโซโบสไลปีกซ้ายโคดี้กักโปปีกขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าส่วนศูนย์นตัวเป้าดาวินนูนเยสนะครับทางฝั่งอาร์เนสล็อตวันนี้ก็มีการเปลี่ยนทีม 4 ตำแหน่งนะครับจากเกมลีกนัดล่าสุดโดย rotation ประตูนะครับอลิสันก็พักเราเคเลเฮอร์ลงในคาราบาวครับเหมือนรอบที่ผ่านๆมานะครับทางแบ็คขวาเนี่ยเทรนต์เจ็บไปนะครับจากเกมลีกสุดสัปดาห์ล่าสุดก็แบดลี่ ลงสนามแทนในเกมวันนี้นะครับส่วนใน 2 แดนบนนะครับตรงกลางกับด้านหน้าเนี่ยก็พักแม็กอลิสเตอร์แล้วก็ดีอาร์ตแล้วใช้ดาวินนูนเยสกับทางเกอร์ติสโจนลงแทนในเกมวันนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งสเปอร์นะครับของพอสเตโคกลูมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูแอนโทนินคินสกี้หลัง 4 คนเบนเดวิสจับคู่เควินดันโซแบ็กซ้ายเชสเปนแบ็กขวาอาชีเกรกองกลาง 3 คนโรดิโกเบนทานกัวปามาตาซาอีบิซูมาส่วน 3 ประสานในเกมรุกซอนเฮงมินเดยันคูลูเซฟสกี้และริชาริสันนะครับ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนทีมอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับโดยหลักๆเลยคือการประเดิมสนามของเควินดันโซนะครับถูกกองหลังตัวใหม่ที่ซื้อมาจาก RC ลองในลีกฝรั่งเศสนะครับถือว่าอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์หน่อยนะครับที่สตาร์ทเลยในเกมวันนี้นะครับเพราะว่าก็มาใหม่เลยไม่คิดว่าจะลงเร็วขนาดนี้นะครับแต่ก็เข้าใจได้อยู่เพราะว่า เกมรับสเปอร์เนี่ยตัวหลักๆที่เป็นเซนเตอร์ธรรมชาติเนี่ยแทบไม่อยู่แล้วนะครับแล้วมีบทเรียนจากในลีกนัดแรกที่เป็นเซนเตอร์ไม่ธรรมชาติเนี่ยก็ค่อนข้างย่อยยับเลยในวันนั้นนะครับวันที่เลยเอาเซนเตอร์แท้ๆลงไปเลยนะครับแล้วก็เกรที่ปกติจะเป็นเซนเตอร์ตรงนี้ก็มาเป็นแบ็คขวาแทนแล้ว drop บอโร่ออกไปนะครับ ส่วนจุดที่ผมอาจจะมองว่าเซอร์ไพรส์หน่อยเนี่ยก็คงจะเป็นการ drop ลูคัสเบิร์กวาวนะครับที่ยิงเป็นประตูชัยในเกมวันแรกที่ชนะมาก่อนได้นะครับ วันนี้เนี่ยก็ผมว่าจุดนี้เซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะพักในลีกนัดล่าสุดเนี่ยเพื่อมาเจอลิเวอร์พูลโดยตรงเลยนะครับแต่กลายเป็นว่า หลุดยาวเลยนะครับสำหรับทางเบิร์กวาวเนี่ยเป็นสำรองต่อเนื่องมาถึงเกมวันนี้เลยนะครับก็วันนี้เป็นโฉมของปั๊บซาอิบิซูมาแล้วเป็นทันกูลงนะครับภาพรวมก็ออกมาเป็นประมาณนี้สำหรับทั้ง2ทีมในการจัดทัพนะครับ ส่วนรูปเกมในวันนี้นะครับ ภาพรวม 90 นาทีเลยมัดรวมก่อนผมมองว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับจะบอกว่า outclass เลยไหมก็จะบอกแบบนั้นเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า วันนี้ดีกว่าชัดเจนจริงๆนะครับโอกาสยิงทั้งหมดที่ลิเวอร์พูลมีวันนี้เนี่ยคือ 26 ครั้งนะครับ แล้ว เข้ากรอบไปถึง10ครั้งนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหมาเพียบเลยนะครับโดยทางฝั่งสเปอร์เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับวันนี้มีโอกาสยิง5แต่ต้องบอกว่าไม่เข้ากรอบเลยสักครั้งเดียวนะครับ ก็ถือว่านี่แหละครับเลยเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมมันถึง outclass นะครับ โดยเกมเนี่ยผมมองว่าในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยทางสเปอร์ก็ดูจะมาสู้ได้ดีอยู่นะครับเหมือนกับว่าวันเจอเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาก็ซ้อมกันมาระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าเกมรับเนี่ยเล่นประมาณยังไงนะครับคือวันเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาก็ไม่ได้เล่นหลังดันสูงแบบตามเคยที่ผ่านมาแล้วนะครับเหมือนกับจะมาดูเพื่อเกมวันนี้เลยนะครับซึ่งสถานการณ์มันก็บีบคั้นให้พวกเขาต้องเล่นแบบเกมวันเบรนท์ฟอร์ดจริงนะครับคือเล่นเกมรับรัวๆเพราะลิเวอร์พูลเนี่ยก็ครองบอลสถานการณ์ไว้ได้หมดนะครับเกมสวนกลับสเปอร์เนี่ยต้องบอกว่าครึ่งแรกไม่มีความอันตรายเลยก็ว่าได้นะครับขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมีดิชาริสันคนเดียวที่พอจะครองบอลได้เหนียวหน่อยนะครับแต่ต้องบอกว่าตัวเชื่อมกับเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับแล้วมีหนำซ้ำดิชาริสันเนี่ยเล่นไปไม่จบครึ่งแรกก็มีอาการบาดเจ็บไปซะอีกนะครับทีนี้พอเขาออกไปปุ๊บเนี่ย เกมนี้ยิ่งหายไปเลยในเกมสวนกลับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็แทบไม่ต้องพะวงในเกมรับเลยนะครับพอมาติสเตลลงมาเนี่ยคือยังใหม่อยู่นะครับยังต้องปรับตัวทีนี้คือแบบดันเกินครึ่งสนามกันไปทั้งแผงเลยก็ว่าได้นะครับฟานไดอะไรเนี่ยสั่งเพื่อนดันไปเต็มนะครับเลยครึ่งแรกเนี่ยโอกาสของลิเวอร์พูลรัวๆแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยก็สเปอร์ยังคงแน่นหนาอยู่นะครับแต่พอพ้นสักครึ่งชั่วโมงแรกมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเริ่มที่จะส่งสัญญาณเตือนมาเรื่อยๆนะครับมีจังหวะซาร่าแทงมาแล้วโซบอสไลหลุดไปยิงเข้าแต่ก็ล้ำหน้าไปเนี่ยสัญญาณเตือน1ครั้งก่อนที่จะมาปลดล็อกประตูแรกได้สำเร็จนาที34นะครับจากจังหวะที่ความผิดพลาดเฉพาะตัวของสเปอร์ก็เกิดขึ้นจนได้จากการโดนกดดันเข้าเรื่อยๆการ press ของลิเวอร์พูลนะครับบิซูมาไปจ่ายเสียกลางสนามนะครับออกบอลพลาดขวางโดนกาเฟนแบกตัดบอลนะครับก่อนที่จะจ่ายออกขวามาให้โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับที่คิดเร็วทำเร็วเลยนะครับจ่ายซ้ายก้อยเข้าไปดาวินนูนเยสนะครับจังหวะนี้พยายามจะเกี่ยวบอลนะครับตรงกลางแต่ก็เกี่ยวไม่ติดแต่กลายเป็นดีบอลไปถึงโคดี้กักโปที่รออยู่ที่เสาไกลเก็บได้ก่อนที่จะยิงเข้าไปนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนำไปก่อน 1-0 นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลยนะครับลิเวอร์พูลก็นำไปได้แล้วก็สกอร์รวม2เกมแล้วก็กลับมาเท่ากันที่ 1-1 แล้วนะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับก็ ถือว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยมายำใหญ่ได้ดีเลยนะครับคือกระตุ้นมาออกสตาร์ทครึ่งหลังนี่คือกับว่าเอาแน่ๆนะครับ คือแบบมาชัดเจนเลยว่าโหมกระหน่ำชัดมากนะครับในช่วงออกสตาร์ทมา5นาทีเนี่ยมีโอกาสยิงชัดๆเนี่ยไป4ครั้งนะครับคินสกี้เนี่ยต้องแบบว่าออกแรงหนักๆไปถึง3ครั้งเลยนะครับจากโอกาสของซาร่าโซบอสไลกักโปนะครับแต่ครั้งที่4เนี่ยก็ไม่ไหวแล้วนะครับกับการที่คินสกี้จะเซฟไว้อีกครั้งหนึ่งนาทีที่50เนี่ยจากคราวนี้ซาร่าจ่าย killer pass มานะครับบอลเข้ากรอบเขตโทษดาวินนูนเยสถึงบอลก่อนคินสกี้นะครับที่ออกมาช้าแล้วทีนี้ก็นั่นแหละครับไปรวบดาวินนูนเยสล่วงลงไปในกรอบเขตโทษนะครับก็เสียจุดโทษไปตามระเบียบนะครับ คนที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับหลังจากที่ยิงในนัดล่าสุดกับทางบอลหมัดไปทางขวามือของตัวเองก็มุมไปแล้วรอบนึงนะครับวันนี้ก็มุมไม่แพ้กันเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าใจแข็งกว่าลูกวันนั้นด้วยนะครับเพราะว่ายิงเข้าเหลี่ยมบมเลยนะครับแต่เปลี่ยนมุมไปทางฝั่งซ้ายมือของตัวเองนะครับคินสกี้ด้วยความโหดของบอลลูกนี้ก็ต้องยอมนะครับ เลยเป็น 2-0 นะครับสกอร์รวมลิเวอร์พูลก็แซงบวกกับนำในเกมวันนี้ด้วยนะครับทีนี้ก็ ลิเวอร์พูลเกมวิธีการเล่นเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเร่งละเล่นตามจังหวะไปเรื่อยๆนะครับกับการทางสเปอร์เนี่ยก็ต้องเปิดเกมรุกมากขึ้นนะครับเกมเลยยิ่งเข้าทางลิเวอร์พูลไปใหญ่นะครับคือลิเวอร์พูลเนี่ยก็รอสวนกลับซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาถนัดอยู่แล้วนะครับ นาแอนเนี่ยก็พอโดน2เนี่ยก็จัดการแก้เกมเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการแก้ตรงเนี้ย ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่า มาดูรายละเอียดก่อนคือส่งเบิร์กวาวกับปอโลลงมาแทน2คู่กลางอย่างบิซูมาแล้วก็ซานะครับที่ต้องบอกว่าเป็นรองแบบสุดกู่เลยในการออกสตาร์ทครึ่งเวลาหลังนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าจะขยับอาชีเกรนะครับขึ้นมาเป็น กองกลางคู่กับเบิร์กวาวไปเลยนะครับในการทำเกมแล้วก็ปอโรเนี่ยมาเป็นแบ็คขวา ก็ กลายเป็นว่าผิดคาดไปเหมือนกันนะครับการเปลี่ยนตัวตรงนี้ของสเปอร์เนี่ยคือนะแอนเขาเลือกที่จะเอาทางอาชีเกรเนี่ยจากแบ็คขวาไปเป็นแบ็คซ้ายเฉยเลยนะครับแล้วก็เอาปอโรเนี่ยแบ็คขวาแบบนั้นแหละ แต่จุดที่เซอร์ไพรส์เนี่ยคือเอาเชสเปนไปเป็นปีกขวาเลยนะครับพร้อมขยับดิยันคูรูเซฟสกี้ไปเป็นกองกลางตัวรุกนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนจุดนี้แล้วล่ะครับผมมองว่าเป็นการที่พลาดเต็มๆเลยจุดนี้นะครับถ้าเปลี่ยนแบบ basic ง่ายๆเนี่ย เกรขึ้นมากลางอะไรเงี้ยอาจจะพอน่าสนใจกว่านี้นะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าเกมเนี่ยเกรเล่นแบ็กซ้ายก็อย่างที่เรารู้กันว่าไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาตินะครับเล่นแบ็กขวายังจะพอโอเคอยู่กับลีดปีที่แล้วนะครับแต่พอมาเล่นตรงนี้แล้วเจอกับใครไม่เจอนะครับเจอกับซาร่าทีนี้ก็โอ้โหงานเข้าเลยนะครับที่เป็นทุ่งตรงนี้นะครับบวกกับความเข้าใจเกมกับตรงเบนเดวิสเนี่ย ก็มีจุดให้เจาะเพียบเลยนะครับเลยกลายเป็นว่า เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทำให้ทีมดีขึ้นยังไงนะครับเลยนะโอ้โหกลายเป็นว่าเปลี่ยนตรงนี้พลาดเต็มๆเลยสำหรับนาเอสในวันนี้นะครับ โดยทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังเล่นไปเรื่อยๆโอกาสมาอย่างต่อเนื่องนะครับบวกกับว่าเปลี่ยนตัวก็เน้นลงมาเพิ่มอีกนะครับมีแม็กกาลิสเตอร์โจต้าแทนโจนกับดาวินนะครับนาที72เพื่อที่จะเอาประตูแบบ ฉีกออกไปอีกนะครับซึ่งพอหลังเปลี่ยนตัวเนี่ยก็ ไม่ต้องรอนานนะครับแม็กกาลิสเตอร์เนี่ยนาที75ลงมาจ่ายเป็น killer pass เลยนะครับแทงบอลแนวลึกมาแล้วก็เป็นแบดลี่แปะจ่ายเข้าอีกทีให้กับโดมินิกโซวสลานะครับได้ยิง ก็นั่นแหละครับเป็นลูก 3-0 นะครับ ลูกนี้ถือว่าปิดเกมจริงๆเลยนะครับคืออย่างที่บอกไปลูกนี้คือเห็นได้ชัดเลยว่าตรงกลางของสเปอร์เนี่ย มีปัญหาแล้วนะครับกับการที่เกมดันขึ้นเยอะๆเนี่ยแล้วมันก็เปลี่ยนระบบด้วยจาก 4-3-3 เป็น 4-2-3-1 นะครับทีนี้มันก็ที่เป็นทุ่งเลยนะครับบวกกับนั่นแหละครับหลังบ้านที่ต้องดันเพื่อเอาประตูแล้วนะครับ ส่วนลูกนี้เซนเตอร์ตรงเดวิสกับ อาชีเกเนี่ยก็พลาดนะครับเพราะว่าที่ตรงนี้มันก็เป็นพื้นที่ของเขาที่ต้องรับผิดชอบจริงๆทั้งคู่เลยนะครับเลยเนี่ยเป็นช่องว่างๆให้สุภสลาดุดไปยิงนะครับ เลยพลาดไปนะครับ แล้วเกมหลังนั้นเนี่ยก็ตามสภาพแล้วครับสำหรับสเปอร์โดยมีโอกาสยิงที่น่าลุ้นในช่วงท้ายๆเนี่ยก็คือมีซอนทึงมินหลุดไปยิงชนคานนะครับแต่นอกนั้นนี่ก็บุกไม่ขึ้นแล้วนะครับแล้วลิเวอร์พูลก็มายิงปิดในช่วงนาที 81 อีกนะครับจากจังหวะที่แม็กลิสเตอร์เตะมุมนะครับแล้วเป็นฟานไดได้โขกเป็น 4-0 นะครับ ถือว่าเปลี่ยนมาเนี่ยโหชัดเจนว่าสล็อตเปลี่ยนก็ดีกว่าอีกนะครับแม็กกาลิสเตอร์ลงมาจ่ายรัวๆ2ครั้งได้มาอีก2ลูกนะครับปิดเกมเลยเดวิสลูกนี้ก็ประกบฟานไดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาพลาดไปอีก1ครั้งนะครับเพราะว่า เป็นคนที่อยู่ตัวหน้าเนี่ยคือ เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบกับฟานไดโดยตรงนะครับลูกนี้ก็ไปปล่อยแบบง่ายๆเลยนะครับส่วนตัวหลังอย่างดันโซ่เนี่ยความจริง สามารถ โทษเขาได้ไหมก็ไม่ได้เต็มปากนะครับเพราะว่าคือเวลาเล่นเตะมุมเนี่ยต้องโทษตัวหน้าไว้ก่อนนะครับเป็นคนที่ประกบมันโดยตรงก็นั่นแหละครับเดวิสถือว่าไปแล้วนะครับสติสตางค์ตอนนั้นกับในลูก3นะครับก็เลยนั่นแหละครับ พอโดนลูก4ไปก็ตามสภาพแล้วนะครับยอมรับไปสำหรับทางฝั่งสเปอร์นะครับมีส่งไมกี้มัวลงมานะครับแทนเบนเดวิสเพื่อบุก แลกท้ายเกมแต่ก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับบุกไงก็ไม่ขึ้นจริงๆสเปอร์ในวันนี้นะครับส่วนลิเวอร์พูลก็พักผู้เล่นเต็มๆนะครับซาร่ากักโปฟานไดด้วยนะครับถือว่าโอ้โหทางสล็อตนี่พักเกลี้ยงเลยนะครับพอ4ลูก4มาแล้วเนี่ยคือเก็บไว้เลยนะครับผู้เล่นตัวหลักๆทั้งหมด โดย นั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับลิเวอร์พูลก็ปิดเกมไปด้วยการคว้าชัยชนะด้วยสกอร์ 4-0 นะครับ ก็ถ้ามาว่ากันที่ฟอร์มรายบุคคลในวันนี้เนี่ยผมว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยฝั่งลิเวอร์พูลก่อนถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคโดดเด่นกันในทุกๆแดนเลยก็ว่าได้นะครับถ้าพูดถึงในครึ่งแรกก่อนเนี่ยจุดที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยผมมองว่าจะเป็นเรื่องของการแค่ยิงไม่ได้เองในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนะครับการอาศัยเวลารอนวดเนี่ยซึ่งสุดท้ายแล้วทำได้เนี่ยก็โอเคพอก้อมแก้มไปได้อยู่นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นโดมินิกโซบสไลนะครับในช่วงแรกเนี่ยก็คือบอลเนี่ยจังหวะการพอเข้าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยจะดูติดเท้าก๊อกๆแก๊กๆอยู่นะครับเนี่ยจะเป็นจุดที่ไม่ดีของลิเวอร์พูลในครึ่งแรกนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้มีที่ติอะไรมากเลยนะครับคือถ้าเทียบครึ่งแรกเนี่ยยังพอเห็นจุดอะไรอยู่บ้างแต่ครึ่งหลังเนี่ยคือดีเลยนะครับการเร่งเกมมาอะไรต่างๆเปลี่ยนตัวเข้าล็อกด้วยนะครับก็เลยเข้าที่เข้าทางไปหมดจริงๆลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับถือว่าตามมาตรฐานพวกเขาได้ดีเลยนะครับคือในแต่ละแดนเนี่ยก็โดดเด่นกันเป็นตามมาตรฐานลิเวอร์พูลที่ควรจะเป็นนะครับแบบเกมรับฟานไดบัญชาการจัด shape อะไรต่างๆก็ดูเรียบร้อยดีนะครับโกนาเต้คู่ขาก็ตามระเบียบนะครับ โรเบอร์สันแบดลี่อย่างโรเบอร์สันเนี่ยก็โอ้โหช่วงหลังๆนี้ก็กลับมาดีครั้งหนึ่งนะครับอย่างที่ในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีช่วงที่เขาฟอร์มหลุดรัวๆเหมือนกันนะครับแจกวันซาแฮมตันบ้างจุดโทษวันแมดริดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พอช่วงหลังซิมิคาร์ดกลับมาเป็นตัวสลับโรเบอร์สันไม่ต้องเล่นต่อเนื่องในร่างกายก็เริ่มที่จะไม่โทรมเหมือนช่วงนั้นแล้วนะครับก็เลยเนี่ยเป็นจุดที่โรเบอร์สันเริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางหน่อยเริ่มอุ่นใจได้หน่อยนะครับส่วนแบดลี่ลงแทนเทนวันนี้โอ้โหค่อนข้างเด่นเลยนะครับ ก็เติมมามีจังหวะสกัดสวยๆใส่ซอนฮึงมินเนี่ยผมค่อนข้างประทับใจช็อตนี้เป็นพิเศษนะครับนอกนั้นก็ถือว่าเติมเกมรุกได้ค่อนข้างสนุกนะครับบวกกับว่ามี1แอสซิสต์ในวันนี้ด้วยที่จ่ายลูก3ให้ซูเปอร์สไลน์นะครับวันนี้นะผมว่าถ้าในแผงหลังเนี่ยก็จะเด่นเป็นอันดับต้นๆของทีมเลยนะครับภาพรวมเป็นประมาณนี้ส่วนเคเลเฮอร์ในตำแหน่งประตูเนี่ยแทบจะตบยุงเลยวันนี้นะครับไม่มีช็อตเซฟเลยแล้วสเปอร์ไม่มีโอกาสยิงตรงกรอบเลยด้วยนะครับภาพรวมเป็นประมาณนี้ในเกมรับส่วนตรงกลางเนี่ยก็ยังคงยอดเยี่ยมนะครับคือตอนแรกเนี่ยพูดถึงตัวสำรองที่ลงมาของลิเวอร์พูลในการจัดทัพวันนี้ก่อนเลยนะตอนแรกก็อาจจะมีหวั่นๆบ้างที่โจนลงดาวิดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกได้เนี่ยก็คงอยากให้แม็กอลิสเตอร์ลงตั้งแต่ต้นเกมเลยหรือว่าดีอาร์ตลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ด้วยบทบาทเกมนะครับวันนี้ก็ตามเกมที่ออกมาเนี่ยคือสล็อตก็วางมาดีนะครับคือโจนเอามาเนี่ยก็ทำให้เกมในการครองบอลแดนกลางเนี่ยค่อนข้างเสถียรแล้วก็ไม่เสียง่ายๆนะครับอาจจะติดตรงที่เขาม้วนบ้างอะไรบ้างแต่ผมมองว่ามันก็เป็นแท็กติกที่สุดท้ายแล้วผลออกมามันก็ชัดเจนว่า work ในเกมวันนี้นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับกับการที่มีเขาในสนามไม่แทบไม่โดนสวนกลับเลยก็ว่าได้วันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ กาเฟนแบกก็ตามมาตรฐานนะครับซูวอสไลก็อย่างที่บอกครึ่งแรกอาจจะก๊อกแก๊กๆหน่อยแต่ครึ่งหลังสุดท้ายก็ยิงได้ก็ยังโอเคนะครับส่วน3ตัวรุกเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับฟอร์มเนี่ยซาร่ายิงกักโปยิงนะครับดาวินอาจจะไม่ยิงก็จริงแต่วันนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าเรียกจุดโทษได้แล้วก็ส่วนร่วมกับเกมเนี่ยผมว่าใช้ได้นะครับวันนี้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับถือว่า ลงแล้วผมว่าเหมาะกับเกมแบบนี้ที่วางมาเหมือนกันนะครับกับการลงพร้อมกันของเกอร์ติสโจนนะครับเพราะว่าดาวินเนี่ยก็เป็นสไตล์ตัวพุ่งอย่างเงี้ย คือถ้าเอาดีอาร์ตลงวันนี้คงไม่มีที่ให้เล่นแน่ๆนะครับเพราะว่าสเปอร์เนี่ยเล่นรับต่ำนะครับถือว่าเป็นการวางหมากที่ยอดเยี่ยมจุดของสล็อตเหมือนกันนะครับส่วนสำรองก็อย่างที่บอกว่าเปลี่ยนว่าถูกจุดอีกนะครับคือส่งแม็กอลิสเตอร์ลงมาถูกที่ถูกเวลาเลยนะครับจ่ายไปถือว่าจะมองว่าเป็น2ครั้งเลยก็ว่าได้ที่ได้เสียสำหรับทีมในวันนี้นะครับที่เหลือก็พักตัวผู้เล่นถือว่าทุกอย่างเป็นตามแผนหมดเลยสำหรับลิเวอร์พูลวันนี้นะครับก็ยอดเยี่ยมแล้วก็นั่นแหละครับไปรอชิงต่อไปนะครับ ส่วนทางสเปอร์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่น่าผิดหวังอีกหนึ่งครั้งสำหรับทางนายแอชกับลูกทีมนะครับโดยในวันนี้เนี่ยถามว่ามีช่วงเวลาที่ดีก็เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงแรกเท่านั้นนะครับ ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนังชีวิตของพวกเขาแหละครับในวันนี้เพราะว่าโดนแบบ ถล่มทลายเลยนะครับโดยในวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงจุดที่ ดีของพวกเขาเนี่ยผมว่า เห็นแค่ครึ่งชั่วโมงแรกจริงๆแต่นอกนั้นเนี่ยผมว่าก็บาดแผลเดิมๆนะครับเกมรับที่ปีนี้เนี่ยไม่มีฟันเดอร์เฟนโรเมโรที่เจ็บผัดกันไปมาเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นะครับดันโซ่ก็ยังคงต้องปรับตัวอยู่นะครับกับการยืนแผงหลังกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆนะครับวันนี้เนี่ยคือเขาจะแบกคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับแบบเซนเตอร์เบนเดวิสเงี้ยก็ไม่ใช่ตัวธรรมชาตินะครับอาชีเกรย์อย่างเงี้ย ก็ถือว่าประมาณนี้นะครับมันก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยวันนี้เป็นรองชัดเจนนะครับแล้วบิซูมานี่ก็พลาดอีกนะครับถือว่าวันนี้การจัดทัพเนี่ยมันก็คนละหนังคนละม้วนกับทางซอสเลยนะครับคือมันพลาดมาตั้งแต่ผมมองว่าเบิกวาวไงก็หัวลงอ่ะวันนี้นะครับ ก็นั่นแหละลงมาในช่วงท้ายแล้ว ครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็มันสายไปแล้วนะครับในวันนี้ส่วน ไอ้แผนในการเปลี่ยนเกมของพอสเตโกกูในวันนี้ก็พลาดอีกในการที่แบบโอ้โหระเบิดทีมชัดในวันนี้นะครับอยู่ดีไปสลับเกียร์แบ็กซ้ายสเปนปีกขวาอะไรโอ้โหหนักเลยทีนี้นะครับ ก็ได้เป็นจุดที่ผมมองว่ามันต่างกันฟ้ากับเหวเลยวันนี้นะครับการเปลี่ยนตัวแก้เกมต่างๆกับสิ่งที่ออกมานะครับภาพรวมก็เป็นประมาณนี้ส่วนตัวบนเนี่ยก็ต้องมาลุ้นอีกว่าริชาร์ลิสันจะเจ็บนานแค่ไหนนะครับคือผมมองว่าริชาร์ลิสันเนี่ยการกลับมาของเขาเนี่ยเป็นจุดดีของสเปอร์เลยนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยก็เจ็บไปอีกแล้วนะครับกับการที่ ลงต่อเนื่องแล้วไม่มีตัวหมุนเวียนในช่วงนี้ของสเปอร์นะครับก็เดี๋ยวดูกันว่าหายไปนานไหมนะครับซอนกับคูลูเซฟสกี้วันนี้ก็ถือว่าเงียบเลยนะครับมีซอนช็อตเดียวเลยที่ได้ยิงก็อย่างที่เล่าไปแล้วนะครับแต่ก็ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราคาดหวังว่าวันนี้กับซอนในปีที่เขา peak ๆเนี่ยก็คงจะมากกว่านี้นะครับแต่ช่วงหลังก็โรยไปเยอะเลยนะครับกับปีนี้นะครับก็ได้ประมาณนี้เหมือนกัน ส่วนตัวอื่นก็อย่างแตววันนี้ก็เหมือนประมาณดันโซ่นะครับจะโทษอะไรก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าเป็นเกมแรกของทั้งคู่นะครับ ส่วนสำรองแบบปอโร ลงมาก็ไม่ได้ช่วยยกระดับเกมอะไรเท่าไหร่ภาพรวมสเปอร์ก็ออกมาเป็นประมาณนี้ไปนะครับ ส่วนทิ้งท้ายกันไปนะครับรายละเอียดในนัดชิงชนะเลิศนะครับก็จะชิงกับนิวคาสเซิลที่เวมบลีย์นะครับตามเคยโดย จะชิงในเดือนมีนาคมนะครับวันที่16ในเรื่องของเวลาการแข่งขันเนี่ยจะรอยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับเขา mark วันไว้รอกันได้นะครับ ก็มาดูกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถ เข้าชิงแล้วเป็นแชมป์ได้3ปีเลยไหมนะครับกับการที่เข้าชิง2ครั้งหลังสุดเนี่ยไม่พลาดเลยนะครับที่เจอเชลซีมาเดี๋ยวมาดูผลนี้กันว่าจะสามารถต่อเนื่องได้ไหมนะครับกับการที่ลุ้นเป็นครองเจ้าของสถิตินะถ้วยนี้ก็ รู้สึกว่าจะครองอยู่ที่ประมาณ10ครั้งเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับใช่ถ้า ได้ครั้งนี้อีกก็11ก็จะสานต่อสถิติได้ต่อไปนะครับหรือว่าจะเป็นนิวคาสเซิลเนี่ยที่ต้องบอกว่าไม่ได้แชมป์มา 50-60 ปีแล้วนะครับตั้งแต่อายุประมาณ60เลยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือเนี่ย ถือว่าเป็นนัดชิงที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเจ้าถ้วยนี้กับทีมที่ไม่ได้เป็นแชมป์มายาวนานนะครับแล้วเจอกันในลีกนัดแรกเนี่ยก็ถือว่ามัน5ดาวเลยนะครับเสมอ 3-3 อีซักเจอฟานไดเนี่ยผมว่าโอ้โหเป็นช็อตที่น่าสนใจเลยซาร่าก็อยู่ในช่วงที่ร้อนแรงนะครับก็ mark วันรอไว้ได้นะครับเดือนมีนาคมวันที่16นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ หลังจากนี้ก็ทั้ง2ทีมนะครับไปทำศึกใน FA คัพกันต่อไปนะครับลิเวอร์พูลเจอพีมัดอากายนะครับส่วนทางท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ จะไปเจอกับทาง แอสตันวิลล่านะครับโดยออกไปเยือนก็รอดูกันต่อไปในสุดสัปดาห์นี้ได้นะครับสำหรับภาพรวมการคุยหลังเกมคู่นี้ก็ขอจบที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับถ้าหากใครฟังมาถึงนี้แล้วชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้Tonklababall ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพูดผิดพูดถูกอะไรขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือว่ามีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์มาได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับณเวลาที่อัดคลิปนี่ก็เกือบเช้าแล้วนะครับบอลเตะตี 3จบเกือบตี 5นะครับดีที่อย่างน้อยวันนี้ไม่ต่อเวลานะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหผมทำหลังเกมน่าจะมึนกว่านี้อีกนะครับแต่อย่างดีวันนี้ที่ยังพอโอเคหน่อยนอนมางีบหนึ่งแล้วนะครับก็ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับวันนี้ก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ